สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน ผมนายADEENAN MASAE คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษา รหัสนักศึกษา 642-011-7101 ครับ วันนี้ผมจะมาเผยท่าเล่นบันไดลิงนะครับ ก่อนแรกเลยนะครับ ชื่อว่าท่า สับไขว้นะครับ สับไขว้ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ก็สเต็ปแรกนะครับ ไขว้แบบนี้ก่อนลักษณะไขว้เหมือนไขว้บอลครับ แล้วเท้าอีกข้างก็ follow ตามไปครับ วาง เหมือนวางเท้าครับ ลักษณะนี้ และไปชมตอนที่ผมทำต่อเนื่องกันเลยครับ ไปกันเลยครับ